ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อสินเชื่อของประเทศไทยครับตอนนี้แบงก์เนี่ยปล่อยสินเชื่อน้อยลงแล้วก็หดตัวลงสามไตรมาสติดแล้วก็แน่นอนครับกระทบกับเศรษฐกิจแล้วก็ คนที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยครับภาพรวมสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยหดตัวอย่างต่อเนื่องติดต่อกันสามไตรมาสเนี่ย ติดลบมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นของธนาคารก็คือค่าธรรมเนียมนั่นเองครับค่าฟรีหรือค่าธรรมเนียมของธนาคารเนี่ยก็สามารถเก็บได้ลดลงนั่นเองทั้งนี้นะครับทั้งระบบปีนี้เนี่ยคาดว่าจะเก็บได้อยู่เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทซึ่งเรียกว่าไม่เติบโตหรือว่าติดลบลงด้วยซ้ำหากเศรษฐกิจยังคง continue เป็นแบบนี้ต่อนะครับมาดูภาพรวมสินเชื่อที่หดตัวลงนิดนึงว่ามีอะไรบ้างสินเชื่อรวมนะครับภาพรวมหดตัวลงอย่างที่ผมบอกเนี่ยลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามไตรมาสนะครับสินเชื่อกลุ่มแรกเลยก็คือสินเชื่อ ธุรกิจรายใหญ่เนี่ยยังคงขยายตัวอยู่ครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์การเงินอุตสาหกรรมที่ต้องการการส่งออกเนี่ยอันนี้ยังขยายตัวนะครับแต่กลุ่มสินเชื่อต่อมาก็คือสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับหดตัวหนักมากถึง ลบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธนาคารเข้มงวดกับการปล่อยสินเชื่อกลุ่มนี้มากๆแล้วก็กลุ่มต่อมาครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสินเชื่อกลุ่มสินเชื่อรายย่อยหดตัวลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อนะครับลดลง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิตลดลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแค่กลุ่มเล็กๆก็คือสินเชื่อ บ้านขยายตัว เล็กน้อยนะ คือขยายตัวแบบชะลอตัวเนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบแน่นอนครับ ธนาคารเองก็เก็บค่าฟรีได้น้อยลงนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของค่าฟรีจากพร้อมเพย์นะที่มันฟรีใช่ไหมก็เลยทำให้ธุรกรรมก้อนนี้หายไปรายได้ของแบงก์ก็หายไปใครที่ลงทุนในธนาคารก็อาจจะแบบ รู้สึกหวั่นๆนิดหน่อยนะเพราะว่ากำไรอาจจะหดตัวลงนะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยก็คาดว่ารายได้ค่าฟรีของปีนี้เนี่ยจะเติบโตต่ำกว่าที่ประมาณการนะครับที่เติบโตไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสที่จะทรงตัวหรือว่าติดลบอย่างที่ว่าไปทีนี้ <coughs> ถามว่าธนาคารเนี่ยหรือกลุ่มธุรกิจธนาคารเนี่ยเขาทำยังไงเขาก็มุ่งเน้นครับ ที่จะให้บริการกลุ่มลูกค้าที่มั่งคั่งมากๆเช่นการให้บริการ Wealth Wealth Management นะครับเพื่อสร้างรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริหารจัดการให้กับกลุ่มนี้มากๆรวมไปถึงเรื่องของบัตรเครดิตครับตอนนี้ก็เริ่ม ประกาศเรื่องของบัตรเครดิตว่าจะขอเก็บค่าธรรมเนียมที่สะท้อนต้นทุนความเป็นจริงนะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะรวมไปถึงพวกบัตร เดบิตหรือว่าพวกค่าบริการอื่นๆนะครับเหมือนที่ผมพูดไปกดเงินผ่านบัตรที่เขาเรียกว่านะไม่ต้องใช้บัตรแล้วก็ยังต้องเสียค่าธรรมเนียม เวลาที่ทำธุรกรรมข้ามธนาคารนะครับรวมไปถึงธนาคารเองก็ กำลังโฟกัสเรื่องของการ หารายได้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านการเงินนะครับหรือว่าเรื่องของการเสนอแพ็กเกจต่างๆผ่านแอปพลิเคชันเพื่อให้ ลูกค้าเข้าไปใช้บริการแล้วก็ขอเก็บค่าฟรีนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ ต่างๆรวมไปถึงการที่ไปเก็บค่าฟรีจากการไประดมลงทุนในกองทุนต่างๆนะครับรวมไปถึงการที่ ธนาคารเองมองถึงการเน้นให้บริการกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับแล้วก็พวกอัตราแลกเปลี่ยนนะบริการอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนขยายที่ธนาคารพยายามที่จะเก็บค่าฟรีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบต่อธุรกิจในประเทศมากๆนะครับโดยเฉพาะการขึ้นสินเชื่อแบบนี้ การปล่อยสินเชื่อแบบนี้ทำได้ยากนะก็เลยทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ครับแล้วก็รายย่อยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้ยาก มากยิ่งขึ้นนะทำให้ธุรกิจเนี่ยอาจจะขาดสภาพคล่องรวมไปถึงอาจจะ มีถึงขั้นปิดกิจการกันได้เลยทีเดียวนะ ทีนี้ ธนาคารเองเนี่ยก็จำเป็นครับที่จะต้องไปหารายได้ชดเชยอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตใดๆก็ตามเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็คือเอ่อเขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องใช่ไหมธุรกิจหลายๆธุรกิจไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินได้มันก็เลยส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยที่ ลำบากอยู่แล้วลำบากเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบไปจนถึงเรื่องของการจ้างงาน ในประเทศด้วยนะครับว่าอาจจะจ้างงานน้อยลงนะครับจริงๆแล้วในส่วนตัวผมต้องบอกงี้ครับว่าธนาคารเองเนี่ย สร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยรับเงินฝากของเราไปแล้วซึ่งจริงๆปัจจุบันเงินฝากเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าสเปรดหรือว่าความกว้างระหว่างดอกเบี้ยที่ให้เรากับดอกเบี้ยที่เก็บเนี่ยมันต่างกันเยอะนะถ้าเกิดบริหารดีจริงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเก็บค่าฟรีเยอะๆนะผมคิดว่าค่าฟรีเนี่ยควรจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไป ใช้ประโยชน์จากเรื่องของการปล่อยกู้แล้วก็บริหารสินทรัพย์รวมไปถึงการลงทุนต่างๆเนี้ยให้ได้ประสิทธิภาพมากกว่านะแล้วค่อยไปเก็บค่าฟรีอย่างนั้นน่าจะเหมาะสมมากกว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าลงทุนใน กลุ่มอุตสาหกรรม แบงก์เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับก่อนไปกันต่อก็สวัสดีเพื่อนๆที่แวะเข้ามาช่วงของไลฟ์นะครับใครที่เข้ามาช่วงหลังนะมาตามฟังที่หลังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับร่วมพูดคุยกันได้ผมสัญญาว่าเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเคไป
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า
กันต่อ
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำจากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ